งูเห่า เอฟ ซี จากคนตาบอด เอฟ ซี คนหูหนวก F เอฟ ซี จากคนเลี้ยงเขียดตาปาด เอฟ ซี จากคนแขนด้วน ทุกคน อุ้ย อุ้ย พี่ว่าขอบคุณ หนึ่งแสน ดีใจของเธอโอ้ย โอ้ยแม่ว่าขอบคุณค่ะพี่ผู้หญิงน่ารักมากเลย ทำไงดีให้หนูทำอะไรดีให้หนูทำอะไรดี อุ้ย F เอฟ ซี ของไปขอบไปขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่พี่ขอบคุณนันเดียวหนูนะโอ้ย อุ้ย ทุกคนโทรสามร้อยหมดยังตัวเองทักถามแม่วินเพจได้เลยนะคะรถทั้งร้าน ผู้จัดการไล่หนูออกพอดี โอ้ย อ้าว แตกวาบแล้วแหละไหมคะพี่ต้องทักถามพี่ไม่พี่ต้องถามพี่ไฟ พี่ต้องเชื่อคอมเมนต์พี่ไฟขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูหนูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆนะคะ อุ้ย มัน แสนสี่พันทุกคน